สวัสดี เช้าวันที่ยี่สิบห้า โอ้ยดูเด็กขาวไปหมดเลย เจ็ดโมงเช้า เกมเดียวไง ขาวไปหมดเลย เจ็ดโมงเช้า ยี่สิบห้า เดือนตุลา ตื่นเช้ามาทำงาน เดินมากับพร้อมนักเรียน กับเพื่อนร่วมงานจ้า วันนี้มาเอาบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็มาทักทายสวัสดี เช่นเดิมจ้ะ ก็ขอให้ครอบครัวทุกท่านมีความสุขนะคะ ต้นไม้ก็เหลืองแล้วค่ะ ใบไม้ข้างหน้า แล้วเจอกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า